เริ่มต้นออนไลน์คือมันไม่มีใครเก่งตั้งแต่เกิด แต่คนที่เก่งเขาแค่เริ่มก่อน แล้วทำมามากกว่าทำซ้ำมากกว่า รู้มากกว่า เขาเลยสำเร็จมากกว่าค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ของการที่ทำให้คุณนะคะ เริ่ม สามสิบ วันแรกแบบมืออาชีพ นั่นคือการเปิดใจตัวเองค่ะ คิดได้ก็ทำได้ ทุกครั้งที่มันทำไม่ได้เพราะมันติดวิธีคิด เหตุผลที่บางคนขายเก่ง บางคนขายไม่เก่ง ไม่ใช่ว่าขายไม่ได้นะ การขายมันเป็น skill แต่สิ่งที่ทำให้คนขายไม่เก่งหรือขายไม่ได้ คือมันติดที่วิธีคิด เมื่อวิธีคิดไม่มาวิธีการก็ไม่เกิด ข้อที่สองคือ คุณต้องเรียนรู้แบบคนสำเร็จค่ะ เรียนรู้สิ่งสิ่งนั้นแบบมืออาชีพ ถ้าคุณเรียนรู้แบบเล่นๆคุณ